จะเห็นมันถามแบบว่าแล้วเวลาที่ฟ้าด่าสภาด่าเมืองด่าอะไรอย่างเงี้ย
พูดว่าอะไรอะหมึกบอกว่ามีอีกหลายคนที่เล่นโปรที่ยังไม่โดนแบนถูกปะ
มันมีมันมีอีกคนนึง
ก่อนหน้า อ่ะมันมีหมึกจิ้มมาเลยหมึกจิ้มมาเลย
ถามบัสก็ได้ถามพี่ต๊อดก็ได้รู้ว่าฟ้าก็ปกป้องผมมาตลอดที่ผ่านมา
มึงเคลียร์กันสองคนน่ะแล้วก็มามา เคลียร์กันเรื่องแผลก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์กันแผลส่วนตัวที่มันใหญ่น่ะคือทะเลาะกันอันเนี้ยมันไม่ได้เกลียดกันในเกมแล้วมันเป็นข้างนอกแต่ถ้าเคลียร์กันเสร็จปุ๊บเราค่อยมามาเกลียดกันในเกมดีกว่าดีดีกว่าเกลียดกันข้างนอก
เออแต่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  เชื่อเถอะว่าพี่ต๊อดไม่ อืมอืมอืมไม่ไม่
เคบอกแล้ว
สวัสดีครับพี่เป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออแล้วสรุปไม่
ถ้าผมตื่นมาอะไรกันนี้เต็มไปหมด
ยุบไหมสรุปได้ยุบไหม
ไม่ยุบคุยกันแล้ว
เออต้องงี้ดิ
ตอนแรกอะตอนแรกพวกไอเวสจะพักพวกไอเวสจะพักคือมันมันสิบกว่าคนพี่มันมันก็จะพักกันหมด
อืม
ผมตื่นมาลำเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะ
อย่าไม่ต้องพักหรอกสู้ต่อไปเลยมันมันมันก็ผ่านไป
มันก็อย่างที่ผมบอกพี่อะผมคนกลาง อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งอะที่ผมที่ผมติดใจอะพี่ผมไม่ได้ติดใจพี่ผมติดใจหมึก
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
เมื่อวานที่ผมไม่พูดอะ เออผมแค่อยากรู้เฉยๆมันมันบอกว่าพวกผมมาโปรอีกหลายคนที่ยังไม่โดนแบนถูกไหม
อืม
อ่าถ้ามีหลักฐานเอามาเลย หรือจะให้เช็คทุกคนเลยก็ได้ในแก๊งผมอะอันนี้ผมบริสุทธิ์ใจเพราะตัวผมเองผมก็ไม่รู้
อ่าอย่างอย่างเมื่อวานเนี้ยพี่ลง
อืม
stream เนาะพี่ก็ไปคุยกับไอ้น้องอ่ะไอ้น้องที่มันทำแปดศูนย์ห้าช็อปอ่ะไอ้ไอ้คนที่ทำโปรอ่ะทำกับพวกไอ้ออสอ่ะ มันบอกว่า พี่ถามว่า ดูดูคนนี้ให้หน่อยมันบอกว่าในคลิปยังไม่ชัดอีกเหรอพี่ อ่าคนชื่อพรนะมันถามว่าดูในคลิปยังไม่ชัดอีกเหรอ
เคลียร์กันเถอะเสียดายโรเบิร์ต
อ่าพี่ก็เลยบอกว่าไม่ไม่รู้แล้วเราสามารถเช็คได้ตรงไหนบ้าง เออเรื่องการโอนมันบอกว่าเวลาเวลาจะจะเช่าโปรเนี้ย ต้องต้องซื้อยังไง
สวัสดีค่ะพี่เปา
มันก็บอกว่า ซื้อซื้อผ่านไอ้นั่นอะของขวัญอะ TrueMoney Wallet อะเขาเรียกว่าอะไรอังเปาอะ
อืม
อืมมันขายเป็นอังเปา อันนี้อันนี้คนทำโปรบอกนะอันนี้พูดตรงๆเลยก็ก็อยากให้ฟ้าลองไปคุยดูคุยกับ ข้างนอกดูกับพี่ก๊อตดูก็ได้มันมันดูออกจริงไหมฟ้าพี่ว่าฟ้าน่าจะรู้
คุยแล้วผมคุยกับพี่คิงตั้งเมื่อวานแล้วเรียกไอเวสเข้ามานั่งรับฟังด้วยเมื่อวานน่ะ ก็พี่คิงเขาก็พยายามหาหลักฐานให้อยู่
อืม
ก็ไม่ได้นิ่งกันหมด ก็อย่างที่ผมบอกพี่ผมก็คนกลาง แต่ถ้าผมไม่ปกป้องน้องเลยอ่ะมันก็ดูว่าผมเป็นพี่ที่เหี้ยเว้ยพี่
อืม เหมือนกันเหมือนพี่อ่ะน้องโดนใบแดง
อืม
เออ
อ่ะน่ะเหมือนเหมือนลาเลนเหมือนอะไรโดนใบแดงอ่ะข้างหน้ากล้องอ่ะพี่ยังยังต้องบอกว่าเออ ตามนู้นตามนี้ไปเลยตามเกมไม่เป็นไรแต่ข้างหลังกล้องพี่แบบโคตรเจ็บใจเลยนะพี่แบบโคตรแค้นเลยแบบรู้สึกแบบ
ไม่เป็นไร อ่า อืม
เอาพี่แล้ว
ฉุนอะ เหมือนกันอารมณ์เหมือนกัน
ผมบอกเลยแล้ว แล้วพวกผมไม่แค้นกว่าพวกพี่เหรอทางทางที่คนของผมอยู่กันมาแล้ว
อืม
น้องเพิ่งเข้ามากี่วันน้องเพิ่งเข้าแก๊งมาได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์แล้วพวกผมซ้อมกันมาเป็นกี่เดือนกี่ปีพี่กว่าผมจะมาได้ขนาดนี้
อ่า
เหมือนกันนั่นแหละน้องถ้าถ้าถ้าพูดอย่างนั้นในมุมเดียวกันอะ
พวกผมแค้นกันหมดเหมือนกันพี่แล้วสุดท้ายแล้วทำอะไรได้เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วมันมันแก้ไขอะไรไม่ได้เว้ย
อืม
แต่แต่ผมบอกเลยนะว่าที่หมึกพูดอ่ะบอกว่าที่พวกผมโปรกันหลายคนที่ยังไม่โดนแบนอ่ะผมบริสุทธิ์ใจนะยินดีให้เช็คทุกคนเลยสี่สิบคน
ก็ ก็มึงก็มึงแค้นเรื่องนั้นถูกไหม แบบไม่โอเคไม่ไม่
มันติดใจ
เอา
มัน
ติดใจ
แล้วใครมันไม่
ติดใจเรื่องนั้น
ก็ต้อง
ฉุนนะพี่คนในแก๊งผมแบบไอ้เหี้ยร้องไห้กันเลยนะเว้ยบอกไอ้เหี้ยกูกูทนซ้อมมาแบบเป็นเดือนเป็นปีกูโดนสายฟ้าด่านู่นนี่นั่นแบบกูอยู่ซ้อมยันตีสี่ตีห้าสุดท้ายผลที่ได้มามันเป็นอย่างนี้เหรอ
เออ อืม
แล้วพี่ให้ผมทำไง
พี่ก็ซ้อมกันมาทุกวันเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยตรงนี้มันแก๊งมันก็แก๊งผมไง ของผมนี่ทุกวันจริงๆอะพี่ย้ำว่าทุกวันจริงๆผมว่าถ้าใครที่แบบเห็นมันมันก็น่าจะเห็นเห็นกันอยู่เว้ย
ซ้อมฟาร์มอะ
บอกเลยว่าทุกวันจริง
อืม
ๆอืมคนที่มันอยู่มาก่อนมันมันมัน
ก็คือมันก็มึง มึงมึงก็จะสื่อประมาณว่าไอไอคนที่ชื่อไอคนที่เล่นโปรอ่ะเข้าแก๊งมาไม่ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์แล้วพอเกิดเหตุก็คือทำให้ทุกอย่างมัน เริ่มลำไปหมดซวยไปหมดประมาณนี้ปะ
คือตรงนั้น ตรงนั้นน่ะก็
อืม
คือต้องบอกว่าน้องมันก็มันก็เข้ามาอยู่พวกผมไงก็จะไปกล่าวหามันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้
อืม อืม
อ่ะเอางี้เวทเวทบอกพี่ละกันมันเป็นเรื่องข้างนอกเวทบอกว่าน้องคนที่เข้ามาเขามาอยู่กับเทียได้ไม่ถึงเดือนสองเดือนเอ้ยไม่ไม่
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่อ่ะพูดกับพี่ส่วนตัวไปแล้วถูกปะล่ะ
ถึงสองเดือนเพิ่งเข้ามา ใช่
อ่าอ่าอ่า
มันยังไม่ได้รู้จักดีขนาดนั้นน้องบอกเห็นว่าไอ้เวทบอกว่ามันมีผลงานให้เห็นก็เลยรับมาอยู่ในครอบครัวกับเทียไง
อืม นั่นแหละคนในแก๊งคนในครอบครัวอะไรบางคนก็มันก็ไม่ได้รับรู้ถึงตรงนี้
อ่ะถ้าพี่อยากถามฟ้าในมุมนั้นสมมุติว่าฟ้าเล่นกับพี่แล้วฟ้าเป็นเหมือนจ่อยอย่างเงี้ยฟ้าเห็นอย่างนั้นฟ้าจะคิดยังไง นั่นในมุมพี่อ่ะ
ก็ร้องเหมือนกัน
เออ
จำตอนดัมเบิลเฮดได้ป่ะพวกผมก็ร้องก็มองในมุมกลับกันผมก็บอกคนในแก๊งว่าเออมึงไม่แปลกหรอกที่เขาร้องเพราะว่าตอนตอนเราเล่นกับดัมเบิลเฮดเราก็ร้อง ก็เหมือนกัน
อืม
ทุกอย่างมันมันมีเหตุและผลนะพี่
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
พี่อยากให้ฟ้าคิด
แต่ ใช่แต่สิ่งที่ผมติดใจอ่ะคือบางเรื่องอ่ะมัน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 ก็พูดเกินความเป็นจริงเกินไปเว้ยพี่
ตรงนั้นอะ
อ่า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 
พี่พี่เปาเข้าใจใช่ไหมพี่
อ่ามันมันเหมามันเหมารวม
ที่ติดใจอ่ะที่ผมฉุนเมื่อวานอ่ะใช่
อืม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 
คือทุกคนที่มันอยู่กันมา
ไอ้เมื่อวานอะพี่ไม่ได้โกรธอะไรเองไม่ได้อะไรเองแต่พี่ไม่โอเคเรื่องที่ไอ้คนที่มันไปโพสต์ข้างนอกไง
แต่ แต่เมื่อวาน แต่กูไม่ได้ฟังนะที่มึงไปพูดอะไรกูยังไม่ได้กูไม่ได้ฟัง
เออพี่ก็ยังไม่ฟังเหมือนกัน
พี่เพราะพี่พี่ไม่อยากให้คน
เมื่อกี้ยังคุยกับพี่เปาอยู่เลยว่าจะไปดูไหมบอกไม่ดูหรอก
ฟัง ไม่กล้าดูกูจะไปดูเราไปดูหลังกล้อง
อืม
ก็ไปเปิดดูเลยพี่ไปเปิดดูเลยครับไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว อืมเพราะว่า
เข้าใจแหละเป็นใครก็ฉุนถูกไหมล่ะ
เพราะว่า อืมก็อย่างที่ผมบอกพี่ผมบริสุทธิ์ใจให้เช็คทุกคน อืม บริสุทธิ์ใจให้เช็คทุกคนแล้วก็ไอ้ช็อตที่มันเว่อร์หรืออะไรพี่เปิดไปเลยเพราะว่าผมผมให้ overlay กันไว้ทุกคนอยู่แล้ว นั่นแหละ
ละถามมันดิที่ด่าประเทศด่าสภาลับหลังมึงมันจะว่าไง
มันไม่ได้ติดใจอะไรพี่เว้ยเพราะผมมองในมุมกลับกันตอนพวกผมเล่นกับดัมเบิลเฮดผมก็ร้องผมก็ยอมรับว่าผมร้องเหมือนกัน
แต่ตอนเนี้ย คนดูแม่งพิมพ์ไปทางเดียวกันในพี่พูดตรงๆฟังก็น่าจะเห็นมันถามแบบว่าแล้วเวลาที่ฟ้าด่าสภาด่าเมืองด่าอะไรเงี้ย คิดไง
ไอ้หมึกไอ้หมึกมาแล้วแท้กูดี
อันนี้มันเออคุยกันเอา
ครับว่าไงครับพี่
เอาพี่อยากให้คุยกันนะคุยคุยแบบตรงๆกันเลยแบบอย่าอย่าแบบ พูดให้เกียรติกันนะ
เดี๋ยวเพื่อนทะเลาะกันนะ
คืออย่าพูดรักรักษาน้ำใจกันคือพูดกันตรงๆเลยอ่ะ
เออเออเอาพูดตามเหตุตามเหตุ
เฮ้ยร้อยเลยอ่ะเอางี้ก่อน
ไม่ไม่ไม่ได้
อ่ะเอาทีละคนทีละคนนะ
เอาก่อนเลยคือฟ้ากูถามจริงนะเว้ย
ฟังก่อน
กูนั่ง stream มาสามวันสี่วันตั้งแต่ตีร้อยใบหรอกห้าสิบใบกู
ไม่ได้อะไรนะแต่ลับหลังบอกยอมแพ้เพราะกลัวดราม่า
คนดูด่ามึงกูแบนคนดูด่ามึงกูทำเอากูบอกตลอดว่า
ไม่ได้อะไรนะมารับหรอกขอบคุณครับพี่บุ๊ค ขอบคุณครับ
เรื่องอะไรทั้งหมดก็แล้วแต่ไอ้ฟ้ามันไม่รู้ก็ได้คนเล่นโปรมันรู้แค่คนเดียวเว้ยมันไม่บอกใครหรอก
อ่าใช่พี่คิงก็พูดคำนี้
กูปกป้องมึงทุกอย่างแต่ทำไม ทำไม stream ที่ออกมาของฟ้าเมื่อวานทำไมถึงกลายเป็นหมึกโดนนะ
ทำไมถึงกลายเป็นหมึกโดนก็
อืมในมุมฟ้าอ่ะ
ก็ก็ก็ตามที่เห็นนะหมึกเอาจริงๆแล้วหมึกพูดว่าอะไรอ่ะหมึกบอกว่ามีอีกหลายคนที่เล่นโปรที่ยังไม่โดนแบนถูกปะ
ก็มันมีมันมีคนนึง
ก่อนหน้า อ่ามันมีหมึกจิ้มมาเลยหมึกจิ้มมาเลย
ถามบัสก็ได้ถามพี่ต๊อดก็ได้
หมึกจิ้มมาเลยคนไหนจิ้มมาเลยหมึกจิ้มมาเลย
อืม
นี่ก็เป็นคนไปดูมาเหมือนกัน
อืมหมึกจิ้มมาเลยหมึกจิ้มมาเลยถ้ามันผิดจริงๆหรืออะไรให้นายกให้ใบแดงมาเลยตรงนั้นผมยอมรับเลย
อ่ะอันนี้เดี๋ยวค่อยไปจิ้มอันนั้นอันนั้นอันนั้นเดี๋ยวค่อยให้ไปจิ้มเดี๋ยวอันนั้นค่อยไปจิ้ม
อืม
ฟ้าขอดูที่พี่ต๊อดได้เลยเพราะนี่ก็เห็นมาเหมือนกัน
อ่ะ
อืมอ่ะมี
แต่ว่าทั้งหมดทั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปจิ้ม
มีอันไหนมี
มวลอ่ะคือคือแค่อยากรู้ว่า
เดี๋ยวค่อยไปจิ้มอันนั้นค่อยไปคุยกันเอาเอาเรื่องที่แบบ
คือคือหมึกไม่ได้ไม่ได้อะไรกับฟ้าเลยแต่ทำไมฟ้าถึงถึงเอาหมึกขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะอ่ะ
อืม
พูดอ่ะ
อ่ะไอไอไอเรื่อง
เอาทีละเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนี้ก่อน
เรื่องเรื่องโปรเดี๋ยวว่ากันเออแต่อยากให้เคลียร์กันสองคนก่อนอ่าโอเคอ่า
อ่า อ่า เอาถึงที่ทำไมว่าแบบ
มึงจะปกป้องมันทำควยไรไอ้โง
ฟ้าก็คนอ่ะพูดพูดตรงๆนะฟ้าก็คนในทีม
่
คือเล่นกันมาใช่คือคือเล่นมาเล่นมาสองสองรอบอะหมึกไม่พูดอะไรถึงฟ้าในทางเสียหายแม้แต่อย่างเดียวเลย
งานเหมือนกันเมื่อเมื่อก็เหมือนกันอ่ะ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วแต่
ไปย้อนดูได้เลย
ลับ
ไม่ได้
สุดท้ายแล้วหมึก
หลังพูดกับ
พูดอะไรสักอย่างเลย
หมึกพูดถึงถึงชื่อแก๊งอย่างอย่างอย่าง
คนอื่นว่าไงฟ้าไหนขอโทษเคลียร์กัน
โอ้ยเสีย
ผมไปด่ากากินังเงี้ยหมึกชอบปะล่ะ
แล้ว
เหมือนกันถูกปะล่ะ
ก็เหมือนกันก็ก็ไอ้แม็กไอ้แม็กมันพูดถึงผมก่อนผมก็แค่สวนถูกปะล่ะก็เล่นกันในเกม
ผมครับพี่บุ๊ก แป๊บหนึ่งนะพี่บุ๊กค่อยโดมาได้ไหมพี่ผมขอฟังก่อนทุกคนอย่าเพิ่งโดมาได้ไหม
อืม
ขอฟังก่อนขอฟังก่อนขอบคุณนะครับพี่บุ๊ก
ผมไม่ด่าอะไรไปถึงเขาข้างนอกเลยนะ สักอย่าง
อืมถูกถูกต้องครับเล่นกันในเกมแต่
ทั้ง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 ที่ตัวเขาอะตัวเขาอะที่เขาพูดอะอ่าอันนี้ผมรู้มาจากข้างนอกผมก็ไม่เอาอะไรมามาเกี่ยวเขาก็พูดถึงข้างนอกว่าผมเออแบบ ข้างนอกมัน OC มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นในคลิปก็มีให้เห็นอยู่ผมก็ไม่ยุ่งผมก็เล่นตามเกม
อืม
อืม
อืม นั่นแหละไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
มันมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ไม่หมึกมันแค่ไม่ได้เอามาบัฟหมึกเฉยๆเว้ยไอ้คำว่าหมึกเนี่ยเพราะว่าหมึกจะแจ้งใบถูกไหมแต่มันแค่แจ้งไม่ได้เฉยเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เอามาบัฟหมึกเว้ย
อืม
ไม่คือคือทางฝั่งแฟนทอมเขา buff มาทางฝั่งกากินังกากินังก็เออกากินังเก่าก็
กาเกนัง ที่แบบ
buff buff ใส่แฟนทอมเล่นกันในเกม ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับข้างนอกเลยนะฟ้า
อืม
เพราะกากินังที่นี่ก็มีแฟนทอมก็มี
ใช่แฟนทอมก็มี
อ่ามันแตกจริงใช่เข้าใจ หนึ่งสอง
ผมมาโดนด่าถึงข้างนอกเลยผมเล่นกันผมเล่นแต่ในเกมจริงนะฟ้าฟ้าย้อนดูเลย
ลองคุยกัน
stream มีอยู่มีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเราเล่นกันผมไม่ลบไม่ได้แก้ไขอะไรมันเลยไปย้อนดูได้เลยผมไม่ได้ว่าอะไรเกี่ยวกับฟ้าแม้แต่คำเดียวเลยด้วยซ้ำปกป้องด้วย
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่สุดท้ายมันมันเล่นด้วยกันมันมันมันก็มีคิดอยู่แล้วแหละหมึกถ้าถามว่าตัวผมคิดไหมผมก็คิด
กูข้างฟ้านะ อืม
โดยเฉพาะไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่บอกว่าโปรโดยโดยโดยเฉพาะไอ้เรื่องที่บอกว่าโปรอีกหลายคนอะที่ยังไม่โดนแบนอะ
แต่ผมแต่ผมแต่ผมไม่ได้อะไรกับฟ้าเลยนะสักอย่าง
โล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 
อืม ผมว่า
มีมันมีมันมันมีอีกคนนึงแน่ๆฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ต๊อดส่งคลิปให้ดูก็ได้
อืมอืมอืม
ใช่อันอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จิ้มไปเลยหมึกจิ้ม ส่งไปเลยส่งไปเลย
เอ็ม ดี เป็นคนแจ้งนะ ตำรวจ เป็นคนเป็นคนไอ้นี่ เป็นคนเอาคลิปนั้นไปส่ง
เออเดี๋ยวค่อยคุยอันนี้พอพอแล้วพอแล้วดีกว่าเราเรามาคุยกันแบบ
เออ
ที่
อืมอืม
นี่นี่นี่ไม่ได้พูดแบบยกเมฆหรือว่าเอาอะไรแบบมั่วๆซั่วๆมาพูดเลย
เราผิดใจกันดีกว่า
อ่ะ
เห็นอะไรก็พูดไปแบบนั้น
อืม
อ่ะ ก็ไอเรื่องไอเรื่องโปรก็เดี๋ยวว่ากันไปถ้ามีก็แจ้งไปก็ตามนั้นแหละ
ใช่ก็แจ้งไป
อ่างั้น
เพราะว่าเมื่อวานอ่ะเมื่อวานผมผมไปกินข้าวกับเพื่อนเมื่อวานเมื่อวานพี่ต้อยก็สั่งพักแกงผมก็เลยอ่ะโอเคงั้นเล่นมาสอง story ผมก็เลยไปพักแล้วผมก็นั่งดู stream ฟ้าแบบเอ้ยเอ้าทำไมกลายเป็นกูโดนวะ ทั้งนี้กูก็ปกป้องไอ้ฟ้ามันเต็มที่เลยคนห้าพันหกพันคนแบนผมแบนหมดเกือบหมดเลยนะคนที่ว่าเกี่ยวกับฟ้า เพราะผมรู้ว่าเรื่องเนี้ยฟ้าไม่รู้เรื่องอยู่แล้วคนคนที่มันเล่นอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเขารู้แค่ตัวคนเดียวหรือแค่แบบกับเพื่อนเขาไอ้คนสองคนอยู่แล้วมันยิ่งรู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีอันนี้รู้
อืม
จริงๆนะผมไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับฟ้าไม่ดีแม่เรื่องย้อนดูไว้เลยวันละสิบชั่วโมงสิบชั่วโมงไปย้อนดูถ้าเกิดมีคำว่าด่าว่าแบบฟ้าอย่างงู้นฟ้าอย่างเงี้ยเอามาเอามาแย้งผมได้เลยเพราะผมไม่ได้พูดอะไรเลยสักอย่าง
กูเป็นฟ้ากูก็คิดนะเพราะมันไม่รัวฮี่แต่ไตรในแก๊งหรอกมันก็แค่ปกป้องน้องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักท่อง
สุดท้ายอ่ะหมึก มัน ยังไงชื่อแก๊งอ่ะมันมันมันคือแก๊งที่ผมทำเว้
อืมคนดูก็บอกว่ากูก็เป็นฟ้ากูเป็นฟ้ากูก็คิดนะเพราะมันไม่รู้หีรู้แต่อะไรในแก๊งหรอกมันก็แค่ปกป้องน้อง
ยง่ายๆเลย
เออผมตัวผมก็ปกป้องฟ้าด้วยว่าเอ้ยถ้ามึงจะด่ามึงด่าตัวคนที่มันเล่นแย่นะมึงอย่าด่าฟ้านะฟ้ามันไม่รู้มึงเชื่อกูถ้ามันรู้มันเอาออกอยู่แล้ว
เออ เออมึงมันก็มันก็ อืม ฟ้าลองดูใน stream หมึกดูก็ได้มัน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 
ผมก็พูดอยู่
ไอ้ผมผมไม่ได้ไปย้อนดูเลย
เออลองไปดู
ผมไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูแล้วก็
อยากให้แบบคุยกันดีๆนะแบบตรงเลย
สิ่งที่ผม สิ่งที่ผมจะพูดอ่ะคือบางอย่างอ่ะที่ด่าพวกผมเล่นนู่นเล่นนี่อ่ะแต่ว่า ถ้าตัวหมึกไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ดีพอมันเหมือนถุยน้ำลายขึ้นฟ้าเว้ยคำนี้ผมก็พูดเมื่อวานเอาจริง ตัวผมเองผม stream ผมไม่เคยมานั่งมานั่งดูจอใครด้วยผมอันนี้ผมผมสาบานให้ฟ้าผ่าตายเลย
อืม เพราะว่ามันก็มีมันก็มีส่วนที่ทำให้แบบแก๊งพี่แบบมันไม่ได้ไม่ได้แบบ ไปต่อก็มีคนที่ไม่อยากไปต่อก็มีไงที่แบบเห็นแบบฟ้าพูดเรื่องเมื่อวานเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้ไปดูนะ
อันนั้นอันนั้นผมเข้าใจพี่แต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่นายกตัดสินป่ะเพราะสุดท้ายฝั่งผมมันก็มีคนโดนใบอยู่ดี
ไม่ไม่ใช่หมายหมายถึงเรื่องที่ฟ้าพูดเมื่อวาน
มะ แค่นี้มันก็เจ็บกันเยอะแล้วเราจะให้มันเจ็บเยอะกว่านี้ทำไมอ่ะมันมีอะไรที่มันจะพอที่จะคุยกันได้ไหมล่ะเพราะว่าเอาเอาตรงตรง
เออพี่พี่ว่าฟ้าไปคุยกับหมึกแล้วก็คุยกับไอ้นั่นอีกคนหนึ่งไป
ตรงตรงตรงนะมันเจ็บกันนี่มันเจ็บกันเยอะแล้วนะโดนใบกันลืมล่ำลืมล่ำกันหมดแล้วนะ
ผมผมเข้าใจครับพี่ผมเข้าใจครับพี่เปา
ครับครับอืม
ล่าสุดพี่ก็โดนแดงไปเนี่ยถามว่าพี่เจ็บไหมพี่โคตรเจ็บเลยนะแล้วมันอยู่กับพี่มานานแล้วด้วยแล้วไอ้มันถามว่ามันดีไหมมันดีไอ้คนเนี้ย อ่ะอย่างขวดเนี่ยที่โดนใบแล้วอีกหลายคนที่ก็รอโดนใบอ่ะ ถูกไหมล่ะ พี่ทำอะไรได้อะ
มันไม่มีแล้วไม่ใช่หรอโดนแดงอ่ะมันไม่มีแล้วนี่
มีมีขวดไง
ไม่หมายถึงว่าหลังหลังจากไอ้ขวดไปมันไม่มีแล้วไม่ใช่หรอที่โดนแดง
ไม่รู้ว่าไม่น่ามีครับไม่น่ามี แต่ก็ติดเงินห้าล้านค่าโดนปั๊มเนี่ย
มันก็โดนโดนปรับโดนอะไรกันเยอะไงอาจจะไม่มีใบแดงหรอกแต่ก็มีใบอ่ะเอาแค่นี้ดีกว่า
อืมก็
อืม
ไม่รู้อ่ะพี่
มันก็
ถ้าพี่เอางี้เถอะเอางี้แล้วกันขอพูดเลยแล้วกันถ้าน้องฟ้าดูพี่อยู่นะอันนี้พี่พูดลอยๆนะ
อืม
มีแค่เราถ้าน้องฟ้าดูพี่อยู่อ่ะ อยู่คนในแก๊งอ่ะรู้รู้ตัวทำผิดอ่ะ บอกฟ้าแบบตรงๆเลย มันก็น้องพี่อ่ะ พี่ไม่อยากให้แบบว่าโกหกแบบ
ที่ตาครับผมเพิ่งเล่นแฟเอ็มดูคนออนในประเทศกดตัวไรครับ
อย่าโกหกมันแบบไปตลอดเลยน้องมันมันหนีความจริงไม่ได้หรอกเอาตรงๆอ่ะ เล่นมากันหลายปีมันมาดูออกเว้ย ถ้าสงสารพี่สงสงสารน้องพี่นะถ้ายังรักน้องพี่อ่ะ
อืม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 
แค่นั้นเอง
สงสารฟ้านะในมุมมันก็น้องในแก๊งในมุมเรา
ก็ไปย้อนไก่ฟ้าตรงๆก็ได้
อืม
ก็น้องในแก๊งเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เออคุยกันส่วนตัวไป
แต่พี่ว่ามันมันมีอีกชัวร์ร้อยถูกไหม
รักแหม่ม
อ่ามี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 ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาให้ดูครับฟ้าเดี๋ยวพี่เอาให้ดู
เดี๋ยวฟ้ารอดูก็ได้
ให้ลองให้มายอมรับเองก็ได้ฟ้าลองไปคุยดู
กูยอมรับเองพี่
คนคนเรามันยอมรับเองไม่เป็นหรอก
คนเล่นโปรอ่ะมันไม่มีใครยอมรับหรอกพี่
ถูก
โอเค
ฟ้ามึงยอมรับ
อืม
แต่เขาดูออกกันไงพี่
ผิดบ้างเถอะไอ้เหี้ยหมึกมันผิดอะไรก็แก๊งมึงโปรจริงขยะเริ่มเกลียดและ
อืมแต่เรื่องเนี้ยที่อยากให้คุยกันคุยคุยเรื่องถึงที่แบบเออทำไมถึงโกรธกันถึงข้างนอกเลยอะไรประมาณนั้น
อืมอืมอืม
ทำไมแบบมันจะคุยกันไม่ได้เลยแบบ
อันนี้อันนี้อันนี้
ถ้าทำมันทำงานร่วมกันอ่ะ
เออนี่มึงสองคนทำงานด้วยกันนะ
มันเป็นทีมงานเดียวกันอ่ะ
ไม่ไม่ตัวผมไม่ได้ไม่ได้อะไรกับฟ้าผมแค่เห็นเห็นที่ฟ้า
อืม
stream เมื่อวานเฉยเมื่อวานผมไม่อยู่บ้านไงผมแค่เห็น stream ฟ้าเฉยว่าคนดูก็บอกผมว่าเออแบบไอ้หมึกมัน
อืม เออเมื่อวานนี้ก็พิมพ์มาพิมพ์มาไม่หยุดเหมือนกัน
ผิดใจอะไรกับฟ้าหรือเปล่าเออผิดใจอะไรกับฟ้าหรือเปล่าทำไมฟ้าถึงพูดกับหมึกแบบนั้น
อยู่ดีๆพิมพ์ save หมึก save หมึก save หมึก save ฟ้า save หมึกอะไรก็แม่งเต็มเลยอ่ะ
เออ ใช่ผมก็แบบไม่มีนะเพราะว่า stream ทั้งหมดผมไม่ได้โจมตีอะไรฟ้าไม่ว่าจะ ไอ ซี OC ผมไม่ได้โจมตีอะไรฟ้าเลยสักอย่างปกป้องได้ซ้ำจริงๆ
อืม แล้วแล้วในมุมฟ้าคิดว่ายังไงอ่ะ
หลังบ้านควรกลางให้มาก
ในมุมผมก็อย่างที่บอก
พี่ไม่อยากไม่ได้เข้า
นะที่แดง
ไปอะพี่
ข้างหมึกนะพี่อยากรู้ในมุมฟ้า
คือแดงไม่เอาระบบพี่น้องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมประเทศจะเสียเอา
อืมก็ในมุมผมก็อย่างที่อธิบายไปอะพี่ บางอย่างผมไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือไม่จริงเว้ยแต่สุดท้ายถ้ามันจริงตรงเนี้ยอ่ะผมผมก็พร้อมที่จะขอโทษหมึกนะอืม
ไม่เอางี้ดีกว่าฟ้าถ้าถ้าถ้าฟ้าบอกว่าฟ้าไม่ได้ย้อนดูผมเลยใช่ปะคือฟ้าฟังมาจากน้องฟ้าถูกไหม
แต่ว่า อืม
ที่บอกว่าผมทำอย่างนี้ผมทำอย่างนั้นอ่ะอืม
ก็ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
งั้นเอางี้เอางี้ก่อนที่ฟ้าจะทำอะไรฟ้าไปย้อนดู stream ผมก่อนดีกว่า จริงๆถ้าฟังมาจากฝั่งน้องฟ้าคือฟ้าฟังความข้างเดียวตอนนี้แต่ถ้าเกิดในมุมผมหรือถามคนดูหรือถามคนดูฟ้าถามคนดูใครที่เขาดูทั้งสองฝั่งก็ได้ผมบริสุทธิ์ใจ
อ่าฮะ
<clears throat> ผมมั่นใจแน่นอนว่าผมไม่ได้พูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับฟ้าเลยสักอย่างแถมปกป้องได้ว่าถ้า <clears throat> จะด่าด่าคนที่ใช้โปร อย่าว่าฟ้าฟ้าไม่รู้
อืม
แน่นอน
อันนี้ในมุมหมึก แล้วฟ้าคิดว่าไง
ก็อย่างที่ผมบอกพี่สิ่งที่ผมไม่โอเคก็ตามนั้นเลย ก็อย่างที่ผมให้เหตุผลไป เพราะว่าทุกคนมันมันซ้อมด้วยกันมาเว้ยพี่มันซ้อมกันมาเป็นเดือนเป็นปีเว้ยมันไม่มีใครเห็นตรงนั้นหรอก
อ่า
อืม
อืม
สุดท้ายเนาะมันจะโปรจริงหรือไม่จริงสุดท้ายผมว่าเอาหลักฐานมาดูกัน
อ่าคนดูคนดูมันคอมเมนต์กันตอนเนี้ยว่าไม่ได้เข้าข้างไอ้หมึกนะมันแต่มันพูดจริง มันดูอยู่
แต่แต่แต่ถ้าถามว่าโกรธอะไรไหมผมไม่ได้โกรธอะไรฟ้าเลยสักอย่างเพราะว่า ถามพี่คิงได้ผมทักไปหาแกน่ายังไม่ตื่นมั้งผมบอกแกว่าเออผมอยากคุยกับฟ้านะเพราะว่าที่ฟ้าพูดมามันมีหลายอย่างที่มันไม่ใช่ความจริงนะถามแกก็ได้แต่แกไม่
เอออยาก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 ให้คุยกันอ่ะดีดีแล้วเว้ยมึงแบบ
ใช่ ไม่อยากทะเลาะกันเลยผมก็รู้ว่าฟ้าก็ปกป้องผมมาตลอดที่ผ่านมา
มึงเคลียร์กันสองคนน่ะแล้วก็มามา เคลียร์กันเรื่องแผลก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์กันแผลส่วนตัวที่มันใหญ่น่ะคือทะเลาะกันอันเนี้ยมันไม่ได้เกลียดกันในเกมแล้วมันเป็นข้างนอกแต่ถ้าเคลียร์กันเสร็จปุ๊บเราค่อยมามาเกลียดกันในเกมดีกว่าดี
เออแต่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  เชื่อเถอะว่าพี่ต๊อดไม่
อืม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 
ดีกว่าเกลียดกันข้างนอก
ไม่ไม่ผมผมไม่ได้โกรธเลยอันนี้พูดจาก ใจจริงเลยว่าไม่ได้โกรธผมเข้าใจว่าฟ้ามีเรื่องที่เข้าใจผิดอยู่ผมก็เลยพิมพ์ไปหาพี่คิงตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่ก่อนผมกลับบ้านจากร้านเหล้าอ่ะผมก็บอกว่าเออผมอยากคุยกับฟ้านะฟ้าน่าจะมีเรื่องที่เข้าใจอะไรผิดอยู่
กูว่าหมึกรักฟ้านะฟ้าก็พร้อมขอโทษรักกันเหมือนเดิมดีกว่าครับโนบิตะมันแอบดูอยู่
ผมไม่โกรธมันเพราะว่าที่ผ่านมาตอนที่ผมยุบกากินังไปอ่ะ ฟ้ามันก็ปกป้องผมมาตลอดเว้ย เพื่อนมันแค่นี้มันมันผิดใจอะไรกันมันให้อภัยกันได้อยู่แล้ว
กูว่าหมึกรักฟ้านะฟ้าก็พร้อมขอโทษรักกันเหมือนเดิมดีกว่าโนบิตะมันแอบดูอยู่
เอ๊ะโนบิตะคือใครพี่
กูไม่รู้เด็กมันโดมา มันลำแบบโหหนึ่งนาทีแบบร้อยเมตรหนึ่งนาทีร้อยเมตรเนี่ย ภายในหนึ่งนาทีห้าสิบเก้าวิเนี่ย เออมีอะไรคุยกันเลย
แต่หมึกหมึกไม่ได้โกใช่ไหม
เออลองไปคุยกันไหมแบบไมโกรอ่ะ
ไม่ได้โกรธครับไม่ได้โกรธ
ไปคุยกันแบบไม่โกไหมพี่จะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ได้พี่พวกพี่จะได้ถอย
เดี๋ยวหมึกเดี๋ยวหมึกไปคุยกับผมหลังไมค์ดีกว่าเรื่องนี้แต่ว่า
ได้
ไอเรื่องโปรอะถ้ามันจริงอย่างที่หมึกพูดอะผมว่าหลักฐาน
อ่า
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าเอาเอาคลิปไปดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าเอาคลิปไปดูหยุดพี่ต๊อดก็เห็นอยู่
อะให้ส่งไปเลยดีกว่า
อืม
เพราะว่ามันมันมีหลายคนที่มันแบบมันคือมันร้องไห้กันเลยนะเว้ยหมึกเอาจริงๆอะแบบไม่ได้เห็นตอนพวกกูซ้อมไม่ได้นู่นไม่ได้นี่คือแล้ว
เข้าใจมันมันเหนื่อยซ้อมเหนื่อยอะไรกันมา เออเข้าใจ
แล้วคือตัวผมเองผมผมเป็นหัวแก๊งเว้ยหมึก
แต่แต่แต่ถ้าเป็นจริงๆอ่ะไอ้นั่นคงแย่นะกูบอกเลยที่มาทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยแก๊งมึงโปรไอ้เหี้ยลูกผู้ชายยอมรับขอโทษไม่ใช่ยืนกระต่ายขาเดียวไอ้เหี้ย
ถ้าในในในเป็นจริงๆอะนะ แต่มันจริงมันจริงอยู่แล้ว ผมบอกให้ อืมพี่ก็เลยบอกว่าอยาก
แต่แต่เชื่อเถอะไม่ได้โกรธไม่โกรธจริงๆไม่ไม่ได้พูดเอาดีหน้ากล้องด้วยแต่ไม่ได้โกรธจริงๆฟ้าถามพี่คิงก็ได้บอกพี่คิงเปิดเปิดเปิดแชทผมให้ดูก็ได้
เราเล่นกันมาเท่าไหร่แล้วถูกไหมฟ้า เราผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วจริงๆอ่ะแล้วมันมันมันไม่เคยมีอะแบบเนี้ย ก็อย่างที่เขาสงสัยว่าอ่ะยกตัวอย่างนะฟ้าอ้าวต้องขอโทษไอ้น้องโคมไฟจำได้ไหมที่อยู่แก๊งเราอ่ะที่มันเห็นตัวยืนอ่ะ
อืม
อ่ะตอนแรกก็ไม่สงสัยก็ลองถามถูกไหม สุดท้ายก็น้องมันก็ยอมรับตรงๆนะ ไอ้ตัวโคมไฟอ่ะไอ้นั่นยังลูกผู้ชายกว่าอีก ถูกไหมมันจะแถก็ได้มันจะเถียงก็ได้
มัน
แต่มันเลือกที่ยอมรับ
ก็ถูกพี่
ถูกปะก็วันนั้นพี่ก็ยังสงสัยว่าคนมันปั๊มยาวิ่งเข้าไปอีโมได้เลยอ่ะ
อืม
อ่ะสุดท้ายน้องมันยอมรับอ่ะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเห็นตัวยืนก็ให้ออกจากเกมหรือว่าไม่ต้องไฟท์ อ่ะไอ้นั่นน่ะลูกผู้ชายกว่าเว้ย จริงๆพี่ยังยอมรับมันเลยพี่ยังพูดหน้ากล้องเลยไอ้ตัวโคมไฟอ่ะ มันผิดมันมันกับพูดกับนายกมันก็บอกแบบตรงๆเลย
เอาเรื่องเนี้ยยังไงผมต้องขอโทษหมึกก่อนเลยอืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟ้าไม่ไม่ไม่
ที่ผมพูดถึงแต่ว่า
อืม
โกรธจริงๆแค่อยากคุย
ไอเรื่องหลัก
ถูกไหม
ปรับความ
ฐานตรงนั้น
ไอ้ตัวโคม
เข้าใจกัน
นะสุดท้ายอะถ้ามีอะยังไงผมขอดูด้วยแล้วกันตรงเนี้ย
ไฟอ่ะ เราสงสัยเราก็แค่ถาม
ได้ได้เดี๋ยว
โอเคจะ
เพราะว่า
เดี๋ยวให้พี่ต๊อดส่งให้ดู
ได้เข้าใจกัน ไอ
อืม
เอางี้เราเราแยกกันนะก็คือเรื่องหลักฐานเรื่องโปรอะไรไปก็ส่วนเป็นเรื่องของหลักฐานเรื่องโปรอะไรกันส่วนเรื่องผิดใจกันเนี่ยอันเนี้ยลองลองลองคุยกัน
เออ เคลียร์ก่อน
ลองคุยกันสองคนดูพวกพี่อ่ะจะไม่ยุ่งเพราะว่า
อืม
พี่มองว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าหมึกหรือสายฟ้าเนี่ยเล่นเล่นกันมานานแล้วพี่มองว่าทุกคนอ่ะเป็นมืออาชีพ
อืม
เอาตรงๆนะแล้วทุกคนเนี่ยไม่เล่นเกมเพื่อความสนุก
เป็นสตรีมเมอร์มืออาชีพได้เออ
ใช่เป็นเป็นมืออาชีพทุกคนอ่ะกำลังทำงานกันอยู่เว้ยดังนั้นอ่ะลองคุยกันดูว่าทิศทางจะออกมาเป็นยังไง
ถ้าไม่มีใช่ถ้ามึงผิดใจกันเนี่ยสมมติว่าเกมเนี้ยมันไม่ได้ไปต่อแล้วถึงมันหมดยุคเกมไปแล้วจะทำงานอะไรกันต้องมาทำงานกันแล้วก็ยังมองกันไม่ติดก็แค่เรื่องเกมเนี่ยเหรอ
อืม อืม ใช่
ถูกไหม
เพราะเพราะสุดท้ายเราก็ต้องสามัคคีกันถูกปะ
ถูกถูกถูกก็ขอโทษฟ้าเหมือนกันถ้าเกิดว่าพูดอะไรแล้วแบบแบบว่ามัน
เออ
เอ่ออาจจะไม่ถูกใจหรือว่าอะไรเงี้ยขอโทษเหมือนกันขอโทษเหมือนกัน ไม่อยากผิดใจหรือไม่อยากมีปัญหาด้วยเหมือนกัน
อืม เอาลองไปคุยกันทีเอสก็ได้ลองไปคุยทีเอสสาม
เพราะว่าก็ก็รู้แหละฟ้าเออฟ้ามันปกป้องผมมาตลอดเหมือนกันตอนที่ผมยุบกากินังไปอ่ะตอนนั้นนะผมก็นั่งดูมันอยู่ มันก็ช่วยผมมาตลอดอ่ะ
ก็ใช่ไงถ้า
เรื่องเรื่องแค่นี้ผมไม่ไม่ไม่ตัดหรือว่าไม่โกรธจนเอาตายหรอก
ถ้า มันมันมันไม่มันมันไม่โกรธกันหรอกแค่
แค่เข้าใจผิดเอง ใช่ใช่
เรื่องในเกมมึงจะมาเสียเพื่อนเสียอะไรมาคุยกันนอกข้างนอกไม่ได้อย่างงี้ไม่ใช่เล่าอย่างนั้นไม่ใช่เกมเล่ามึงควรปรับรีบปรับความเข้าใจกันยิ่งปล่อยไปมันยิ่งจะเหลือรังเว้ยมึงลองมาถอยคนละก้าวแล้วมึงมองว่า
ดีแล้วเนี่ยอันเนี้ยวันสองวันเราเราผิดใจกันวันสองวันวันที่สามเราเคลียร์กันเนี่ย
นี่มันคือการทำงาน
ดีแล้วครับดีดีมากเลย
อืมลองคุยกันดูหลังไมค์ก็ได้พวกพี่ไม่ยุ่งก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวไงสองคนอ่ะ พวกพี่ก็ไม่สบายใจเออ
หัวเม่งยิ่งงอมอะคุยกับผมทุกวันอะ แต่เมื่อวานนี้หัวเม่งบวกมาสองล้านนะ บวกสองล้านอะกับสามอะ
โอ้ พี่คิงมันเป็นเป็นงมหาหลักฐานให้ตาแตกดิ
แล้วก็มันถามนะไอ้พอสยันไอ้พอสไอ้พอสคนที่ทำโปรอะแต่คือไอ้เพื่อนไอ้บูอะ
มันมันก็มีคนเชื่อว่าใช้กับคนที่ไม่เชื่อว่าใช้ไว้ยพี่ เพราะว่ามันมันก็ไม่ได้แบบหาตัวจับง่ายขนาดนั้นไง
เอางี้คนที่ทำโปรอะมันบอกว่าพี่ถามว่า ดูดูช็อตนี้ให้หน่อย แล้วมันรู้ไหมไอ้คนที่ทำโปรมันบอกว่าอะไรมันบอกว่าพี่ดูในคลิปพี่ยังดูไม่ออกจริงๆหรอ มันก็เลยขำกันทั้งทีเอสอะ
อืม
เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันบอกว่ามันใช้ผ่านแฟลชไดรฟ์กันก็ได้ถ้าไม่อยากตรวจอยากเครื่องสะอาดก็ launcher ผ่านแฟลชไดรฟ์เอา เข้ามาตรวจอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใช้ลองให้ใครมาตรวจของพี่ดูก็ได้ว่าโปรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ไปทำแบบเนียนๆแบบไม่ต้องบอกเลย เข้าไปเล่นแบบโปรอย่างเงี้ย อ่ะอยากตรวจของพี่ใช่ไหมตรวจได้เลย
อ๋อคือดึงแฟลชไดรฟ์ออกก็คือหายหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ตรวจเครื่องก็ไม่เจออ๋อ
ใช่อันนี้คนชื่อพอสเป็นคนบอก
ไปไกลนะทีนี้
พี่ว่าฟ้าน่าจะรู้จักคนชื่อพอสที่อยู่กับบูอ่ะอ้วนๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้จักครับพี่ไม่รู้จัก
เคยเห็นป่ะที่อยู่กับบูอ่ะ ที่มันมาบ้านพี่อ่ะ
ข้างนอกเหรอ
ใช่ครับ ที่มันชอบอยู่กับไอ้บูอ้วนๆอ่ะ
ไม่ เอ้ยเหมือนเคยเหมือนเคยเออเหมือน
เดี๋ยวพี่เอาเฟซให้ดูลองลองถามมันดูก็ได้ มันก็ทำอยู่กับพวกไอออสเนี่ย คนขายโปรอ่ะมันก็ต้องบอกว่าไม่โปรอยู่แล้วถูกไหม
เออช่างมันพี่สุดท้ายผมคนกลางไว้ยพี่ผมก็ยัง
ไอ้บาสโดนสารพัดแต่ไม่ขอโทษงงเต๊กสงสารน้องมัน
กลัวหมากลัวเป็นหมาเว้ยเอาจริง
อืม
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันไม่หมาหรอกมึงอย่าไปน้อยใจ
แต่กูเข้าใจในมุมมึงนะมึงมึงรัก
เออคน
อืม
น้องอะเหมือนมึง
เชื่อเชื่อว่าทุกคนเขาเข้าใจไฟฟ้าเป็นหัวแก๊งอะมันก็ต้องปกป้องคนในแก๊งไม่ปกป้องคนในแก๊งจะปกป้องใครอะ
ไม่ผิดไม่ผิดเลยมึงไม่ผิดเลย
อืม
เจอกันหลังรีเข้ามาด้วยลองไปคุยกันดู